มันคงลืมได้
สวัสดีครับผม สวัสดีลูกค้านะครับ ผมช่างโต้งนะครับ ตัวนี้ตัว AS21P เนาะตัวย้าย volume เนาะนะครับ ที่ส่งมาซ่อมนะครับ อันนี้จากจังหวัด ปัตตานีบอมอยเจ้าไกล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  ตัวนี้นะครับต้องขออภัยด้วยที่ล่าช้าเพราะว่าตัวนี้ค่อนข้างหนักจริงนะฮะ ผมไม่แน่ใจว่าเพราะไฟเกินหรือเปล่าแต่คือชุด regulator ตรงนี้ไหม้นะครับ แล้วก็ชุดภาคขยายเนี่ยครับช็อตหมดเลยนะครับ อาจจะไฟเกินและนี้ลูกค้าต้องระวังนะครับ เรื่องไฟนะครับต้องตั้งค่าโวลต์ให้ดีก่อนนะครับ ก่อนที่จะเสียบอะแดปเตอร์หรือก่อนที่จะต่อกับตัวนี้เนาะพยายามมีมิเตอร์นะครับ เช็คระบบให้ดีก่อนเนาะก่อนจะมาต่อนะครับเนาะนะครับจะได้ไม่เสียหายบ่อยนะครับเนาะ ตอนนี้เรียบร้อยแล้วนะครับนี่นะฮะ ตัวนี้อาการมาคือนี่นะฮะ เปิดไม่ติดเลยนะครับโอเค ก็คือไฟมันอาจจะช็อตหรือมันจะอะไรสักอย่างเนาะผมสันนิษฐานเอานะครับนะฮะแต่ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ
จบกัน ไปไกลไกลจนสุดตา อยากมีชีวิตใหม่ ไม่ต้องมีเธอมา ต้องเจอกับสายตา
โอเคนะครับผมก็เดี๋ยวตัวนี้เดี๋ยวผมลองเปิดทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งดูอาการเนาะถ้าไม่มีปัญหาอะไรก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมให้
เย็นชา
แอดมินนะให้น้องนุ้ยนะครับให้แอดมินนะครับจะส่งให้นะครับขอบคุณมากเลยนะครับ
เหมือนคน
สวัสดีครับ
ทำใจแสดงแกล้งทำกันไป ยังไม่ค่อยเต็มใจยังกับคนไม่เคยรักกัน